สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับการวาดการ์ตูนแฟนตาซีค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาลงรายละเอียดสีผิวกันค่ะ อี พี นี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็จะลงทั้งสีผิว ลงเงา แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดในส่วนของใบหน้าด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของจมูกน้อง ตอนนี้ อาใช้บรัช Arty Pen นะคะ เพื่อเอามาวาดบริเวณที่เป็นเงาค่ะ เงาตรงแถบไรผมนะคะ แล้วก็เงาในทุกส่วนของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงาใต้ตา เงาตรงผิวหนังนะคะ ระหว่างคิ้วนะคะ อ่า ตรงบริเวณสันจมูกด้วยนะคะ เราก็จะเพิ่มความมีมิติมากขึ้นเนาะ เพื่อให้จมูกดูโด่งขึ้นนั่นเอง การลงเงานะคะ อาก็จะลงเป็นสีไปก่อนเลย ก็คือระบายลงไปแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการเบลนเข้ามาช่วยค่ะตรงบริเวณที่ค่อนข้างที่เป็นที่จะเป็นตรงบริเวณที่เป็นจุดที่แสงส่องไม่ถึงนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นช่วงลำคอใต้ใบหน้าก็คือใต้คางนะคะ แล้วก็ตรงหลังของน้องนะคะ ในส่วนที่ใกล้กับเสื้อผ้าเนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็นระบายนะคะ แล้วก็จะลงเงาไปก่อนเลยจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยเปลี่ยน layer นะคะ ส่วนมากก็ถ้าเป็นลงเงานะ ก็จะใช้ใน layer เดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะให้นักเรียนเปลี่ยน layer นะ คือเงาก็คือ layer ของเงาเลยนะคะ ผิวก็คือ layer ของสี base ผิวไปเลยนะคะ เวลามีปัญหาจะได้แก้ไขง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ก็พยายามระบายสีของเงาตรงบริเวณ ก็พยายามระบายสีของเงาตรงบริเวณใต้ร่มผ้านะคะ ตรงไหนที่อยู่ตรงบริเวณใต้ร่มผ้าตรงชายเสื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ เราต้องลงสีด้วยนะ อ๋อ ลืมลงสีผิวบริเวณลำตัวช่วงเอวของน้องนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจพื้นฐานของการระบายเงานะคะ ตรงบริเวณไหนที่ ค่อนข้างที่จะมีจุดทึบแสงนะคะ เราก็ลงสีเข้มลงไป โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยน layer นิดนึงนะคะ บางจุดที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ อ่า ตรงบริเวณซอกมุมต่างๆ เราก็ลงไปเลยนะ ตรงนี้ก็ขอใส่สีลูกแก้วนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าลูกแก้วของเรามันโปร่งแสงเนาะ ทำให้เห็นลายเส้นด้านล่างค่ะ อ่ะ ก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ ในการระบายสีลูกแก้วค่ะ จากนั้นก็จะมาระบายเงากันต่อเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นเฉดสีชมพูที่มีความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ระบายตรงบริเวณ มือนะคะ ส่วนไหนที่อยู่ในจุดที่ทึบแสงแล้วก็ระบายได้เลยค่ะ ขอใช้ยางลบลบตรงบริเวณนี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอยากจะแก้ไขมือเล็กน้อยค่ะ ก็กลับมาที่ layer ลายเส้นนะคะ แล้วก็ต้องลบออกไปทั้งสอง layer ด้วยนะคะ layer ในส่วนของสีผิว สีเงา แล้วก็ลายเส้นค่ะ คืออยากให้มันมีเหมือนนิ้วโป้งโผล่ออกไปนิดนึงนะคะ ก็ระบายสี ตรงบริเวณที่เราลบออกไปเมื่อกี้ค่ะ ให้เต็มด้วยนะคะ เราก็ลงเงากันต่อเลยค่ะ ตรงบริเวณที่ แขนด้านในนะคะ อ่า แขนด้านในที่มันน่าจะมีความทึบ แสงหรือว่าแสงเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ระบายได้ค่ะ เพื่อให้ ผิวของเราหรือว่าเนื้อของเราดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะ สีตรงบริเวณนี้นะคะ มันจะมีสีของเงาแล้วก็สีบริเวณที่โดนแสงด้วย หลังจากลงเงาไปชั้นแรกนะคะ เราก็เบลนออกไปค่ะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักของเงาเข้ามาอีกหนึ่งชั้นนะคะ ด้วยการใช้สีชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีมิติมากขึ้น ดูแบบธรรมชาติมากขึ้นนะคะ จำเป็นไหมว่าเราจะต้องลงทับบริเวณที่เป็นเงาที่เราลงไปชั้นแรกทั้งหมดเลย ไม่จำเป็นนะคะ เอาแค่แบบ เราเอาแค่บริเวณที่เราคิดว่าจะเน้น เท่านั้นเองนะคะ ตรงไหนที่เราไม่ค่อยเน้นเราก็ไม่ต้องระบายอะค่ะ แต่ว่าไอ้ก็อยากจะเน้นในส่วนที่มันอยู่ใกล้เสื้อผ้ามากมากขึ้นนะคะ ก็ขอวาดเส้นเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่า อยู่ใน layer เดียวกันนะคะ เราสามารถที่จะมาวาดเส้นเพิ่มเติมได้นะ ทุกคนต้องเปลี่ยน layer นะคะ เพราะว่าที่อาร์ตไม่ได้เปลี่ยน layer ก็เพราะว่าอาร์ตใช้ workbook นะคะ ซึ่งใน workbook อะ layer มันมันเยอะมาก อ่าจะเห็นว่าด้านล่างมันเป็น workbook นะคะ ซึ่งแต่ละ workbook แต่ละเพจที่อาร์ตทำออกมา มันค่อนข้างที่จะมี layer เยอะมาก แล้วก็ทำให้ layer เราเต็มนะคะอาร์ตก็เลยใช้วิธีการ อันไหนที่ใช้ใน layer เดียวกันได้ก็จะใช้นะคะ เวลาที่มันมีปัญหาเราแก้ไขยังไงนะคะ เราจะไม่ค่อยลบนะคะ อาจจะไม่ค่อยลบนะ แต่ว่าจะใช้วิธีการถมสี base สีผิวลงไป เพื่อที่จะระบายสีตรงนั้นใหม่ นะคะ เวลาที่เราต้องการแก้ไขงานเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่มสีของเงาลงไปในบริเวณจมูกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดมิติมากขึ้นในส่วนของแก้มแล้วก็สันจมูกนะ ก็จะเห็นว่าจมูกน้องก็ดูเหมือนคมๆเป็นแม่มดนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงท้ายๆเดี๋ยวอาจจะ ปรับเส้นของจมูกให้ดูละมุนขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปรับ ความเบลอของดวงตาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าเริ่มเร่งสปีดขึ้นมานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า ดูเนิบๆช้าๆไปมันก็ดูแบบ กลัวว่าทุกคนจะรู้สึกแบบไปไม่ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขออนุญาตเร่งขึ้นมานิดนึงค่ะ ตรงบริเวณใต้ใต้จมูกนะคะ เดี๋ยวอาจจะ ใส่เป็น เงาที่เข้มขึ้นมาอีก นิดนึงนะคะ สีของเงาจะเป็นสีที่สด อ่า ต้อง ต้องสังเกตดูนะ เป็นสีที่อยู่ในเฉดสีสด นะคะ อืม ตอนนี้เป็นภาพ แคป หน้าจอ iPad นะคะ ให้ทุกคนดู cursor ของ brush เป็นหลักเลยเนาะ ว่าตอนนี้ทำงานอยู่ตรงบริเวณไหนนะ ขอปรับสีนิดนึงนะคะ เลือกสีขาวๆอมเทาๆค่ะ มาระบายบริเวณตาขาวของเรานิดนึงนะคะ อาจจะไม่ใช้สีขาวซะทีเดียวนะคะ แต่จะเป็นเฉดเทาๆค่ะ ใช้บรัช Arty Pen นะคะ ต่อมาก็จะมา ระบาย ในส่วนของแสงนะคะ ไฮไลท์ตรง ร่องจมูกนิดนึงเนาะ ไฮไลท์แล้วก็เพิ่มเงาลงไปเพื่อให้มีมิติขึ้นมานะคะ ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากเนาะ เอาแค่แบบ ให้ตัวแบบของเราอะดูมี อะไรมากขึ้นบนใบหน้านะคะ เหมือนแบบ ดูมีความเป็นมิติแบบธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ก็จะเพิ่ม สีที่เข้มขึ้นนะคะ ในบริเวณรอบๆดวงตาเนาะ เป็นเฉดสีชมพูนะคะ เหมือนแบบเราสร้างเงาให้กับสีผิวสีเนื้อของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวอาจจะ วาด ดวงตานะคะ ในตาสีดำน้องให้เบลอๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความคมขึ้นมาด้านใน ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ตอนนี้ขอเบลนตรงบริเวณสีที่ลงไปนิดนึงเพื่อให้ smooth มากขึ้นค่ะ <laughs> บรัชที่ใช้ใน ในการลงสีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น Soft Air Brush นะคะ เป็น Soft Air Brush ทุกคนสามารถ เลือกไปในโหมด Airbrushing ของ Procreate ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ Soft Air Brush ค่ะ ในกรณีที่ใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วแบบอาจจะไม่มี brush ที่อาจใช้อยู่ นะคะ จริงๆก็เป็น Soft Air Brush ค่ะ แล้วก็อาจมาปรับ มาปรับความ ฟรุ้งขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แต่นิดเดียวนะคะ เออ เรารู้สึกแบบว่า มันแบบ อยากให้ความฟุ้งมัน มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมาปรับแล้วก็ตั้งเป็นชื่อ Arty Soft Air Brush นะคะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> มีอาการลังเลนิดนึงนะ เออว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่ามันหลายบรัชเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ก็ระบายอยู่บริเวณต่างหูนะ ใช้เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็ โบสีแดงเป็นหลักเลย เปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ เราจะตกแต่งบริเวณดวงตากัน แล้วเสร็จจากดวงตาเดี๋ยวจะไปตกแต่งลายเส้นของจมูกอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นเงาใต้ตานะ อ่า ขอปรับ layer นิดนึงให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนของลายเส้นนะคะ เนื่องจากว่า อาจวาด ดวงตานะคะ ทับลงไปบริเวณ layer ของลายเส้นนะคะ มันก็เลยทำให้เวลาที่เราจะเติมเงาเงาใต้ตานะคะ มันก็เลยแบบไปบังอยู่ด้านหลังก็เลยต้องยก layer ขึ้นมา เห็นไหมเราก็จะมีเงาใต้ตาขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงเงาใต้ตานะคะ ปรับให้เป็น Multiply นะ ใน layer นะคะ ไปที่ layer แล้วกดที่ตัว N ค่ะ ปรับให้เป็น Multiply เราก็จะได้เงาประมาณนี้นะคะ ใช้ Arty Pen ค่ะ ตอนนี้อัดวาดขนตาอยู่นะคะ สังเกตดูนะ <laughs> ถ้าขยายภาพใหญ่กว่านี้ก็จะภาพก็จะแตกนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ จริงๆน่าจะปิดตาในส่วนที่มันไม่เกี่ยวข้องไปก่อนนะคะ คือลืมสนิทเลย เวลาเราวาดไปแล้วเรารู้สึกเพลินกับการวาดรูปทำให้เราหลงหลงลืมลืมนะคะ อ่า ก็จะใส่เป็นตาเบลอๆไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะวาดตาเขาเรียกว่าอะไรอะ ตา ตาดำ อืม ขึ้นมาทับอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนตา เหมือนขอบตามันจะมีความเบลอ ส่วนว่าส่วนตัวในตามันก็จะมีความเข้ม เขาเรียกว่าอะไรอะ ความแบบคม อ่า ส่วนในตาก็จะมีความคมนะคะ จากนั้นนะก็จะเติมแววตาลงไปนิดนึงนะคะ เหมือนแสงกระทบเข้าไปในแววตา อ่า เติมแสงที่กระทบเข้าไปในแววตานิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดแววตาขึ้นต้องปรับ layer นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราจะวาดแววตานะ เราต้องวาดที่ layer ที่อยู่ด้านบนลายเส้นนะคะ อันนี้เฉพาะอาร์ตคนเดียวนะ เพื่อนๆอาจจะแบบแบ่ง layer ชัดเจนนะคะ ให้ทุกคนลบ ลบ เอ่อ เพจที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเลยนะคะ เพราะว่าใน workbook มันจะมีหลายเพจ ซึ่งอาร์ตทำไว้เพื่อมันจะมีภาพต้นฉบับอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ทุกคนง่ายต่อการหยิบจับภาพต้นฉบับมาใช้เนาะ จะได้แบบดาวน์โหลดมาทีเดียวแล้วจะอยู่ใน workbook เดียวเลย แต่เวลาทำงานจริงๆนะคะ ทุกคนอาจจะลบทุกอย่างออกไป แล้วก็คือทำ ทำการ duplicate duplicate workbook นั้นออกมานะคะ แล้วก็ลบทุกอย่างออกไปให้เหลือเฉพาะภาพที่เราเรียนอยู่ เท่านั้นก็พอนะคะ เราจะได้มี layer ที่เอาไว้ทำงานได้เหลือเฟือเนาะก็น่ารักขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ใช้ Alpha Lock นะคะ เพื่อที่จะระบายตรงเส้นบริเวณจมูก อ่า เขาเรียกว่าการย้อมสีเส้นนะคะ ตรงนี้อยากจะให้เป็นแสงที่ตกกระทบบริเวณปลายจมูกนิดนึงนะคะ แล้วเส้นของจมูกของเราที่อาร์ตวาดออกมาก็ค่อนข้างหนา อืม อยากจะให้มีส่วนที่แบบ ไฮไลท์ของแสงอะค่ะ มาทำให้ตัวการ์ตูนของเราดูมีจมูกที่โด่งคม แล้วก็ดู soft ขึ้นนะคะ ดูหน้า หน้าไม่ดุ ตอนนี้น้องหน้าดุมาก <laughs> อืม เป็นคนที่ชอบตัวการ์ตูนแบบตาเหมือนเหยี่ยวอะค่ะ ตาเฉียวๆขึ้นชอบ <laughs> อืม เราก็ ระบายย้อมสีเส้นได้นะคะ เพื่อลดความคม หรือว่าความหนาของ ของลายเส้นค่ะ จากนั้นตรงบริเวณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงใกล้ๆรูจมูกนะคะ มันจะเป็นส่วนที่ทึบแสง เพราะว่ามัน มันจะเป็นส่วนที่อยู่ เป็นร่มเงาอะค่ะ เป็นร่ม เป็น ส่วนที่อยู่ในร่มนะคะ เป็นเงา อืม ตอนนี้ก็เบลนอยู่นะคะ เบลนบริเวณจมูกนะ ก็โอเคแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคอร์สนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ กับการวาดรูปแฟนตาซีค่ะ และต่อไปเราก็จะไปลงสีของชุดกันค่ะ เป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคอร์สนี้ค่ะ ไปกันเลย